สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV อีกแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมประจำวันนี้นะครับก็คือกล่องการันตีนะครับซึ่งเป็นกล่องการันตี skin นะครับลุ้นรับ skin ฮายาเตะ หรือ skin คาเฟนี่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับ แล้วก็ยังมีแจ็คพอตนะครับถ้าเราเปิดได้แจ็คพอตเนี่ยเราก็ได้รับเลย4 skin นะครับแต่ที่การันตีแน่ๆเลยครับการันตีเหรียญ skin ฮายาเตะหรือคาเฟนี่ทันทีทุกครั้งที่เปิดนะครับกล่องละ25คูปองเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับกล่องนี้ไม่มีเกลือนะครับมีดวงดีอาจจะเปิดได้ skin เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราดวงไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้เหรียญนะครับเพื่อมาสะสมแลกเอา skin นะครับ ตรงนี้เป็นคาเฟนี่นะครับเหรียญสีน้ำเงินฮายาเตะเหรียญสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าต้องใช้กี่เหรียญบ้างนะครับทางฝั่งของฮายาเตะนะครับก็เริ่มตั้งแต่7เหรียญนะครับ10เหรียญ20เหรียญแล้วก็40เหรียญนะครับเป็น skin แต่ละระดับนะครับก็มี skin ของเวเลพาร์ตนะครับ7เหรียญ skin ผีตาโขน10เหรียญ skin ฮายาเตะญี่ปุ่นนะครับที่มาแพ็คคู่กับไอริเนี่ย20เหรียญนะครับแล้วก็ skin มูนไลท์นะครับ40เหรียญนะครับหรือถ้าจะเก็บถึง50เหรียญเนี่ยก็รับไปเลยนะครับทุก skin ของฮายาเตะนะครับทางฝั่งของคาเฟนี่นะครับมี10เหรียญ20เหรียญ50เหรียญแล้วก็ทั้งหมดก็คือ60เหรียญนะครับเหมาทั้งหมด ก็มี skin mage นะครับซึ่ง skin mage เนี่ยผมมีแล้วนะครับ skin เมโลดี้แล้วก็ skin นักวิทยาศาสตร์นะครับตอนแรกผมกะว่าผมจะสุ่มเลือกเป็นคาเฟนี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะได้ skin จากเวลพาร์ตมานะครับซึ่งผมไม่อยากให้ skin มันตีกันเยอะนะฮะทั้งที่ patch หน้าเนี่ยเขาก็จะ buff คาเฟนี่ขึ้นมาให้มีความโหดขึ้นนะครับส่วนไฮยาเตะเนี่ยผมมี skin เวลพาร์ตของ season ก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง patch หน้าเนี่ยเขาจะ nerf ไฮยาเตะนะครับแต่ว่า skin ไฮยาเตะผมมีแค่ skin นี้แล้วก็ skin ล่างต้นนะครับ skin ผีตาโขนก็สวยนะครับอันนี้ใช้แค่10เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับวันนี้ผมตั้งงบประมาณไว้ที่150คูปองนะครับหรือ6กล่องนั่นเองครับแล้วผมก็จะเปิดทีละกล่องนะครับ ซึ่งถ้าเราดวงไม่ดีเนี่ยเราก็จะสะสมเหรียญเพื่อเอา skin ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ถ้าเราดวงดีเนี่ยดวงดีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าผมได้ skin เลยนะครับผมอาจจะได้ครั้งละ10ครั้งละ10อะไรเงี้ยเราก็จะเอา skin Fatal Duo นะครับแต่ถ้าเราดวงไม่ดีเราได้ทีละ1ทีละ3อะไรเงี้ยเราก็จะเอา skin ผีตาโขนแล้วกันนะครับโอเคเราไปดูกล่องแรกเลยครับว่ามันจะ เป็น skin ออกเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเหรียญนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเหรียญแหละ มาอุ้ยได้3เหรียญเลยนะ ครั้งแรกผมได้3เหรียญเลยอันนี้คือแบบถือว่าดีอ่ะไปต่อครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับ อ๋อได้1เหรียญถ้า limit ผมอยู่ที่6กล่องนะครับตอนนี้ไปแล้ว2ถ้าสมมุติ limit ผม ได้แค่ผีตาโขนผมก็เอาผีตาโขนนะครับแต่ว่าถ้ามันฟลุกขึ้นมาได้ทีละเยอะๆภายใน6กล่องเนี่ยผมก็จะไปเอาFatal Duo นะครับซึ่ง Moonlight มันเยอะไปนะครับผมไม่หวังแล้วกัน ได้1เหรียญนะครับ3กล่องแล้วครับ ได้5เหรียญนี้จะดีมาก1ครับโอ้โหออกยากเหมือนกันนะเนี่ย5เนี่ย มาทีละ1อย่างนี้ ปึ๊บโอ้โห1จริง ได้1เหรียญจริงๆเลยเนี่ยผ่านไปแล้ว6กล่องนะครับตอนนี้เราสามารถแลก skin เวลพาร์ทได้เลยครับเอาตอนนี้เรามี8เหรียญแล้วนะครับอีก2เหรียญผมก็จะได้ skin พีตาโขนนะครับซึ่งมันเต็ม limit ของผมแล้วนะครับแต่ว่าอีก2เหรียญเองเท่านั้นนะครับคือ Fatal Duo เนี่ยผมไม่หวังแล้วล่ะ ปึ๊บได้3เหรียญนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่7ซึ่งได้3เหรียญซึ่งผมเปิดไปทั้งหมดเนี่ย7กล่องนะครับโอเค แต่ที่ผมเคืองก็คือว่า skin ผีตาโขนตอนมันมาครั้งแรกเนี่ยมาในรูปแบบของการแจกฟรีนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ต้องมาเสียเงินซื้อนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ใครดวงดีก็ อาจจะได้ skin แจ็คพอตแตกเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครดวงไม่ดีก็สามารถสะสมเหรียญเพื่อแลกรับ skin ได้อยู่ดีนะครับได้ทั้ง2ทางเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ